สาธุอนุโมทนามิ
อาด้านนี้มีเหรียญ
ซื้อละข้าวเกรียบเห็ดหอม
กินเฉาก๊วย
ซื้อแล้ว
ซื้อแล้ว
ใช่ชอบ
ดูแล้วน่าอร่อยครับ ไปลองกินดูครับ อร่อยแน่นอนเลยครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้ครอบครัวเราคุณพ่อคุณแม่น้องพอน้องพันธ์นะคะ มาทำบุญนะคะ ปิดทองฝังลูกนิมิต ที่วัดป่าอมรารามนะคะ อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ งานเขามีวันที่ ยี่สิบห้า มกราถึงวันที่ สอง กุมภานะคะ วันนี้ครอบครัวเรามาวันที่ หนึ่ง กุมภาพอดีรอเด็กๆหยุดนะคะ แล้วก็รอคุณแม่หยุดตรงกัน เดี๋ยวพาน้องๆ ลูกๆนะคะ ไปทำบุญไหว้พระแล้วก็เขามีงาน ขายของกินด้วยนะพ่อไปเดี๋ยวเราไปดูแล้วก็ไปทำบุญกันด้วยป่ะจ้ะ
ในบนทีก็หยุด
ไปบูชาดอกไม้ธูปเทียน
ร้อยออกนะเอาไปฝากลูกนะครับ
สาธุสาธุสาธุ
เดี๋ยวที่ห้าโมงแดดก็ออก
บูชาดอกไม้ธูปเทียนนะคะ
มาห้าโมงเช้าก็อากาศเย็นไม่มีแดดเย็นเย็นลง หนาวแต่บางวันไม่มีแดดก็ร้อนหน่อย ยังไม่ได้ใส่ ไม่ได้ใส่หลับ
เราบูชาดอกไม้ธูปเทียนเสร็จเรามาเขียนชื่อสกุลที่อยู่ แล้วก็ ไปไหว้พระจุดธูป เทียน ถวายดอกไม้ พอครับมาแล้วลูก
ไป เอาร้อยหนึ่งนะเอากำไร กำไรเนี่ยคำว่าเสียไม่มีจะได้ก็ได้
ขอเดชะบุญทาน
เอา
การกุศล
เอาเดิน
ปิดนิมิต
ด้วยกำไร
อุโบสถทศพล
ยี่สิบบาท
เริ่มต้นเริ่มรอนการประคองได้เงินทองสมหมายทุกรายการ ปิดนิมิตทิศอีสานประการท้ายได้
คุณเยอะนะก็เลยทางวัดก็เลยพัฒนาคุณให้คือให้เหรียญ นะเดี๋ยวว่าว่าไม่ได้เอามาจำหน่ายนะไม่ได้มา ที่นี้
อนุโมทนามิ
นะวันนี้วันนี้ยัง
สาธุอนุโมทนามิสาธุอนุโมทนามิ
หลวงพ่อหนูอ่าไปทำบุญที่บ้าน นะ
ไป
ขอนะ
อ่าอ่าช่วยกันช่วยกันอ่ะช่วยกันทั้งบ้านเลยอ่ะ อ่า สาธุอนุโมทนามิ อ่า
ดูด้วย
อ่ะพี่พอดไปละอ่ะพี่พอด อ่ะสาธุครับ พี่พอดระวังหล่นนะลูก ค่ะลูกปิดเลยสาธุค่ะ สาธุค่ะ
ไปล้าง สร้างไว้เยอะนะ
ลูกที่สามลูกทิศหรดี ปิดนิมิตลูกทิศหรดีโชคทวีพินโยสโมสรประสบสุขเกษมสันนิรันดรสถาพรทุกทิวาและราตรีอ่ะ อ่ะพี่พอชช่วยด้วยพี่พอชน้องพันธุ์อ่ะช่วยกันสาธุค่ะ
สาธุสาธุสาธุ
ปิดน้ำ
ลูกที่สี่ลูกที่ประจิม
นี่ ปิดนิมิตลูกทิศ ปัจจิม
ปัจจิม
บุญจงช่วยให้เพลิดเพลินเจริญศรีเทพเจ้าเหล่าเทวาเอื้ออารีบารมีของบุญช่วยหนุนนำสาธุสา
สาธุสาธุสาธ
ธุอ่ะลูกไป
ุ
อ่ะไปติดติดติด อ่าติดปิดปิดช่วยกันปิดปิดด้วยกันพันช่วยกันช่วยกันลูกที่ห้าลูกทิศพายัพ
ายะ สุขายะ
ปิดนิมิตทิศพายัพลาภอุดมคนนิยมมีสุขทุกเช้าค่ำประสบสุขสมประสงค์ทุกโมงยามจงงอกงามทุกทิวาและราตรีสาธุ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย เครื่องสังฆทานเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์
อ่าเด็กชายพอสเด็กหญิงพัน เอาพันมา
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ช่วยกันลูก
เครื่องสังฆทานเหล่านี้
อ่าอ่าโอเค
ขอ
ลูก
พี่พอส
กระดิ่งเงินกระดิ่งทองแล้ว
ที่หก
อาก
ก็
ด
ลูกที่อุดร
ถวายเครื่องนะครับ
ปิดนิมิตลูก
กรวดน้ำรับพรกันนะครับนะ
ทิศอุดรวอนพระช่วยให้ร่ำรวยสำเร็จเป็นเศรษฐีปราศจากโรคร้ายวารีเจริญศรีเจริญชัยเจริญชน ลูกที่เจ็ดลูกทิศอีสานปิดนิมิตทิศอีสานเบิกบานจิตบุญญฤทธิ์อภิบาลบันดาลผลสถาบรสถาพรสุขประเสริฐเป็นเลิศคน สามฤทธิ์ผลที่หวังตั้งใจเทินสาธุสาธุอ่ะลูกมา
สาธุสาธุสาธุเอาน้ำมาใส่ที่กระป๋องนะครับตั้งที่ต้นเตาไฟเลยนะครับ
อ่ะลูก อ่ะแปะแปะแปะเลย
ครับท่านที่จะถวายสังฆทานนะครับถวายสังฆทานนะครับ
บอสแปะ ที่แปดลูกทิศบุรพาปิดนิมิตลูกทิศบุรพาเทวดาทั่วแคว้นแดนสวรรค์ประทานพรสดชื่นทุกคืนวันอภิบาล ป้องกันคุ้มครองภัยสาธุสาธุสาธุ อ่ะลูกลูกลูก เด็กๆ อ่ะลูกที่แปด อ่ะพอดพัน ลูกที่แปดอ่ะแปะแปะช่วยแม่แปะแปะช่วยกันลูกอย่าแย่งกัน ลูกทิศอาคเนปิดนิมิตลูกทิศอาคเนมีเสน่ห์อาจองค์คนหลงไหลปราศจากทุกโศกห่างโรคภัย เหมือนอยู่ในทิพสถานวิมานทองสาธุสาธุสาธุอนุโมทนามิอ่ะเด็กๆอ่ะน้องพอดน้องพอดน้องพัดด้วยอ่ะช่วยกัน สาธุอนุโมทนามิ
นะเอาโอ้ยแถวเลย เขาบอกตมานะเดี๋ยวไม่เรียนก็
จากเราทำบุญแล้วก็จะมีของกินขายเยอะแยะเลยนะพ่อไปเดี๋ยวเราไปดูกัน ไป
ไป แม่ฝั่งขวามือแม่ลองดูสิ
มีอะไรบ้างพอด
อายุวันโนสุขังพลัง
กะละแม
อันนี้มันเป็นอะไรครับ ขนมพวงมาลัย อันนี้ก็จะเป็นขนมลา อ่าร้านอะไรเอ่ย
อ่านว่าอะไรพอด
ร้านกะละแม เพชรประสงค์เพชรบุรีครับ
พอดอ่านว่าอะไรนะ กาละแม
อ่ามีขายกะละแมครับ
เออกาละแม
แม่แล้วมีขนม
พันพันไม่เอา
แบบนี้ด้วยนะ
พันไม่เอาพันไม่เอา
แล้วก็มีข้าวโพด อ่าแม่พอเห็นร้านไก่ย่างบางตาลแม่
บ้านโป่งราชบุรี
ดูสิเข้ามาดูไก่สิ
ยี่สิบบาททั้งหมด
ยี่สิบบาท ถูกไหม ถูกนะยี่สิบบาทเอง
อะไรอีก
อ๋ออันนี้ยี่สิบบาท แล้วเนี่ยแหละครับ อันนี้ห้าสิบบาท นี่อะไรลูกรู้ไหม เขาเรียกว่าโคกวุ้นลูก อ่าน้ำอัดลมวุ้นแม่
ผันผันผัน
ฝั่งขวา ก็จะเป็นอ่าผลไม้เชื่อมอะครับ
อะไรอีกอะ
มีหอมแดงศรีสะเกษสามโลหนึ่งร้อยบาท
อย่าไปจับนะอย่าไปจับของเขาน่ะ พอดอ่านว่าอะไรพอดอ่านว่าอะไร
แมลงทอด เริ่มต้นสามสิบบาทครับ อ๋อนี่ มีชื่ออยู่ข้างล่างลูก นี่ นี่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  นะตั๊กแตนจิ้งโกรงกงไข่สดิ้งแล้วมีอะไรอีกหนอนไหมเห็นไหม หางหูลูกครับ ไม้ละสิบบาท
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดินกลับมาไปดูหลายอย่างก่อนไปดูเลย นะพัน
ร้านทะเลดองที่จริงใจครับ
อะไรพัน
แมงกะพรุน
แผ่น โอ้ยทำสวยจัง
ดองซีอิ๊ว
อะไรอะไรอะไร
นี่คืออะไรแม่ แพนเค้กการ์ตูน
แพนเค้กการ์ตูนดูดิพอด
หนูเคยดูแล้ว
เคยดูแล้ว
แพนเค้กการ์ตูนยี่สิบบาทลูก แม่นี่เรียกว่าอะไร
ไส้กรอกอีสาน
ไส้กรอกอีสาน มีบ้าบินมะพร้าวอ่อนด้วยนะครับ ขายกล่องละเท่าไหร่อะครับ กล่องละสามสิบห้าบาทสามกล่องหนึ่งร้อยบาทครับ นี่ก็จะเป็น พวกผลไม้นะครับ ถุงละสามสิบบาท มีสตรอเบอรี่ด้วยครับ ถั่วลิสง น้ำมะตูมสด
ลองมาชิมดูนะครับว่าเฉาก๊วยแท้นั้นอร่อยจริงหรือเปล่า
อะไรหนูเคยดูแล้ว
นี่เหรออารู้จักไหมครับเก่ารัดเยาวราชครับ
ต้องกินที่เนื้อเฉาก๊วยก่อน
โอ้ไก่พอดนี่
ถ้าเป็นเฉาก๊วยแท้นะครับ
โอ้
สังเกตดูนะครับ
ไก่ย่างซิ่งแม่
ถ้าเป็นเฉาก๊วยแท้นั้นเนื้อจะเหนียวนุ่มนะครับเหนียวนุ่มอร่อย
โหทำไมลูกชิ้นมันลูกใหญ่อย่างเงี้ยพอด
ไม่เละไม่แข็งกระด้างเหมือนกับเฉาก๊วยทั่วๆไปนะครับเราต้องลองกินดูที่เนื้อเฉาก๊วยก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นท่านที่
โอ้แม่นี่อะไรอ่ะใหญ่จังเลย
ยังไม่เคยกินเฉาก๊วยแท้ลองมาชิมลองมากินดูว่าเฉาก๊วยแท้
อ่านว่าอะไรพอด
คืออะไรลูก
เฉาก๊วยชากังราวนั้น
ชื่ออะไรพอด
อร่อยจริงหรือเปล่านะครับ
ไม่รู้อะ
ลูกชิ้นหมูลูกชิ้นเนื้อครับ
ถ้าท่านจะกินเฉาก๊วยต่อไปก็อย่าลืมนะครับเฉาก๊วยแท้
ไม้ละยี่สิบห้าบาทไม้ใหญ่เลยนะครับเนี่ย
เฉาก๊วยชากังราว นะครับคือเฉาก๊วยชากังราวนะครับ ตราเพชรนะครับตราเพชร
กินไหมเต็มอ่ะเอาเปล่า
ให้ดูตราเพชรที่ถุงนะครับ
มีหมูมีเนื้อ
ไม่เอา
รับรอง
เอาไหม
ครับ
ว่าไม่ผิดหวังครับอย่าเพิ่งเชื่อผม นะครับอย่าเพิ่งเชื่อผม
ฝั่งขวานี่นะครับขายเสื้อผ้าครับ
ลองแวะมาชิมกันสักถ้วยหนึ่ง ว่าเฉาก๊วยแท้นั้นอร่อยจริงหรือเปล่า
อ่า
นะครับเฉาก๊วยชากังราวนะครับเป็นเฉาก๊วยแท้บางคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะเฉาก๊วยแท้เป็นยังไง
เดี๋ยวพ่อดูฝั่งซ้ายครับ นี่ก็จะเป็น
เฉาก๊วยมีเฉาก๊วยแท้ด้วยเหรอมีเฉาก๊วยเทียมด้วยเหรอ
เฉาก๊วยชากังราวครับ
คือถ้าเป็นเฉาก๊วยแท้นะครับเนื้อจะเหนียวนุ่มจะไม่เละหรือแข็งกระด้างนะครับเมื่อท่านไปกินเฉาก๊วยที่ไหนก็แล้วแต่
ไอศครีม โคนละเท่าไหร่คุณแม่
ผมอยากให้ท่าน ลองกินเนื้อเฉาก๊วยก่อนทำไมถึงต้องลองกินเนื้อเฉาก๊วยก่อน
โคนละสิบบาท โอ้โหถูกจังเลยครับ
เพราะถ้าเป็นเฉาก๊วยแท้ประโยชน์กับ
ไอ้ที่
ข้าวเกรียบ
ร่างกายนะครับ
ถ่ายถ่าย YouTube แล้วทำเป็นช่อง
เช่นแก้ร้อน
เห็ดหอม
ตัวเองแล้วก็ไปนั่งดูรูปตัวเองก็นั่งยิ้ม
ใน แก้ไข้หวัด ลดความดันโลหิตสูงแก้กล้ามเนื้ออักเสบข้ออักเสบตับอักเสบแล้วก็เบาหวานนะครับอันนี้คือประโยชน์ของเฉาก๊วย
ห่อละเท่าไหร่ครับ
สำหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมา
ห่อละสี่สิบสามห่อหนึ่งร้อยบาทครับ
ถ้าอร่อยถูกใจนะครับ
อันนี้แบบมันม่วง
เอาไปแช่ไว้ในตู้เย็นนะครับ คือท่านเอาไปแช่ไว้
เอาไหม
ใต้ช่องฟรีซนะครับหรือใต้ช่องแช่แข็งนั่นเองนะครับจะอยู่ได้นานเจ็ดถึงสิบวัน
อืม อันนี้มันม่วง
เพราะฉะนั้น
เห็ดหอมนี่ฟักทองใช่ไหม
ยังไม่รู้จะซื้ออะไรไปฝากคุณพ่อคุณแม่ไปฝากเพื่อน ทำมาจากอะไร
ข้าวเกรียบเห็ดหอมพ่อสามห่อร้อย
ของเราใช้ยางเฉาก๊วย
เอาทุกรสเลย
จริงๆ
อร่อย
นะครับต้นเฉาก๊วยถ้าเป็นต้นสดนะครับจะมีต้นคล้ายต้นสะระแหน่จะมีใบเหมือนใบสะระแหน่นะครับ
อ่าอย่างละ รสนะครับ มันม่วง เห็ดหอม ฟักทอง
ซื้อละข้าวเกรียบเห็ดหอม
อากาศเย็นๆไม่อยากจะกินเฉาก๊วยหรือไม่อยากจะกินของหวาน
มีให้ชิมด้วย
เฉาก๊วยนั้นเปรียบเสมือนสมุนไพรนะครับเป็นพืชสมุนไพรจีนซึ่ง
อ่ะแม่
ได้รับความนิยม
แม่นี่คือมะขาม นี่ สีทองใหญ่โลละหนึ่งร้อยสี่สิบบาท
เฉาก๊วยไทยบางราวของเรานะครับ ได้มาบริการพ่อแม่พี่น้อง
อันนี้โลละหนึ่งร้อยสีทองเล็กสีชมพูโลละหนึ่งร้อยบาท อันนี้เรียกว่าอะไรแม่มะขามแก้ว ใช่ไหม อ่าถุงละ ยี่สิบบาทถุงละห้าสิบบาท เปี๊ยะคุณเปรมเปี๊ยะลาวา นุ่มยืดละมุน อ๋อมีขายไดฟุกุด้วยครับ ไซส์เล็กขนาดนี้อ๋อชิ้นละสิบบาท มีหลายรสชาติเลยครับ นี่นี่ รสชาติอยู่นี่มีชาเขียวนะฮะ มีไข่เค็มฝอยทอง มีมันม่วงช็อกโกแลตนมฮอกไกโดไข่เค็ม ใช่ครับเนี่ย ไก่ย่างบางตาลครับ
กินเลยรีบกินพี่พอดหมดแล้วนั่นน่ะ พอด
ไปแม่ ตรงนี้ขายอะไรเนี่ย ข้าวหลาม
ข้าวหลาม
คอสพันรู้จักข้าวหลามไหม
พอรู้จักข้าวหลามไหม sticky rice bamboo
เอ อมาดูสิ นี่ กระบอกละยี่สิบบาทอันนี้สามกระบอกหนึ่งร้อยบาทสามกระบอกห้าสิบบาท กระบอกละสามสิบกระบอกละยี่สิบห้า รู้จักไหมลูก รู้จัก แหนมปลากรายทอดครับ พร้อมทานสดสะอาดอร่อย
อ่าใกล้หมดแล้วพี่พอดเก็บ
เขารู้จักนี่ไหมครับ ขิงดอง
พอสอย่าไปอยู่ใกล้มาก
<laughs> พริกครับ นี่ครับ สามชิ้นห้าสิบบาท น้ำผลไม้
เจ๊ติมหมดยัง เก่งมาก
ขายแก้วละเท่าไหร่ครับ แก้วละยี่สิบบาทครับ
กินให้หมดก่อนเจ๊ติมหมดก่อน
คุณลุงครับอันนี้เรียกว่าปลาหมึกแถว
ปลาหมึกบด
ปลาหมึกบดอ๋อปลาหมึกบด
ปลาหมึก
แถวบนเนี่ยเท่าไหร่อะครับ
อันนี้ห้าสิบบาทจ้ะนู้นเจ็ดสิบบาทอันนี้สี่ตัวร้อยค่ะนี่ห้าตัวร้อยจ้ะ
ห้าสิบบาท อ๋อ สี่ตัวร้อยห้าตัวร้อย
ถ้าเป็นผงทำสำเร็จแล้วถุงละร้อยจ้ะ
ถ้า อ๋อทำสำเร็จแล้วถุงละร้อยครับ
ถุงละเจ็ดตัว
อ๋อ ขนมครก ปากน้ำโพสูตรไทยโบราณครับ สามสิบบาทครับ กล่องละสามสิบบาท มีกี่หน้าครับ
ตอนนี้มีแค่สามหน้า
มีแค่สามหน้าครับ มีเป็นผัก แล้วก็เป็น
ข้าวโพดฟักทอง
ข้าวโพดฟักทอง โอเคอ่ะเดี๋ยวแม่
ซื้อแล้ว
ซื้อแล้ว
ชายชอบ
ลูกชายชอบทานครับ ร้าน Gift Shop for you นะครับ Gift Shop เริ่มต้นยี่สิบบาทครับ โอ้โห ฟันฟุ้งเลยครับ ไก่ย่างครับ
ก่อนได้ค่ะ
ไม้เท่าไหร่ครับตัวใหญ่เนี่ยครับ
สิบบาทครับใหญ่ห้าสิบครับ
อ๋ออันนี้ไม้ละสิบบาทไม้ใหญ่ห้าสิบบาท
ร้อนร้อนร้อนกันเลยจ้า
หมูแม่ เจอร้าน หอยครกเว้ย ต้องลองแล้วจะติดใจ ชิ้นละห้าบาทสิบชิ้นฟรีหนึ่งชิ้นนะครับขั้นต่ำหกชิ้น
สองกล่องนะ
มีหน้าอะไรบ้างครับเนี่ยมีปลาหมึก
กุ้งหมึกหอยแฮมเบคอน
อ๋อ
ปูอัดครับมีหลายหน้า
กุ้งหมึกหอย แฮมเบคอน แล้วก็
ปูอัดไส้กรอกโบโลน่า
ปูอัด ผมมีหลายหน้าจังไส้กรอก แล้วก็โบโลน่า หลายหน้าเลยครับ มีขายไม้กวาดดอกหญ้า ไม้กวาดทางมะพร้าวนะครับอันละสามสิบห้าบาทสามอันหนึ่งร้อยบาทครับ มีขายข้าวเกรียบนะครับ
ไวๆเร็วหาได้ยินเสียงเดินตรงมาเลยทำบุญ
ลูกชิ้นครับ ไส้กรอก
เดินตรงมา ให้หายโคกระบือ
มีขายหมึกย่างด้วยนะครับ หมึกไข่ สิบห้าบาท
เจอแต่เรื่องดีๆเจอแต่
หมึกไข่ เจ็ดไม้หนึ่งร้อยบาทครับ ถ้าแบบนี้ก็คือ หมึกไข่ห้าไม้หนึ่งร้อย หมึกไข่ยี่สิบบาท ข้าวหลามนะครับ
ก่อนเลย ทำบุญให้ชีวิตโคกระบือ
จังหวัดกาญจนบุรีเลยครับ
มาทำบุญให้อาหารค่ะ
ไส้เผือกไส้ถั่วดำ ข้าวเหนียว ขาวดำ หวานมันเค็มครับ
มามาได้ยินเสียงวิ่งตรงมาทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือก่อนเร็วมามามาด้วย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  มามามาด้วย
ขายกระบอกละเท่าไหร่ครับ
มีกระบอกละสี่สิบคู่ละร้อยมัดละร้อยจ้ะ
อ๋ออันนี้สี่กระบอก อัน
กระบอกละสี่สิบ
เอากระบอกละสี่สิบบาท อันนี้คู่ละ คู่ละร้อย นี่มัดละหนึ่งร้อยโอเคครับ
รับผมต้องบนก่อนนะ
ด้านบนก็จะถึงพระอุโบสถเลย
มะม่วงเบานะครับ กันยาลูกชิ้นไม้ละสามบาทครับ
สีเขียว
แล้วก็มี
ซื้อของกินของ
แซนด์วิชทอดไส้ปูอัดมายองเนสนะครับสิบบาทครับ
อยู่ด้านในก็จะถึงพระอุโบสถเหมือนกัน
มีขายปลาหมึกด้วยนะครับ ไก่ย่างบางตาลครับ แม่อ้อยนะครับอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีครับ นี่ครับมีข้าวเหนียว
ทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือค่ะพี่สาวจะได้รวยรวยเฮงมาคุณลูกคุณน้าคุณน้าคุณตามา
นี่นะครับ คุณพ่อก็ซื้อ ไก่ย่างบางตาลนะครับ เป็นเนื้อไก่ล้วนๆเลยครับ แล้วก็ซื้อข้าวเหนียว
อาปิดทองเสร็จแล้วได้ยินเสียงตามสายเดินตรงมา
นี่ครับ ดูแล้ว
ทำบุญให้ชีวิตโอ้
น่าอร่อยครับไปลองกินดูครับ อร่อยแน่นอนเลยครับ
ให้หอมใสทำบุญแห่งปากพรมน้ำมนต์
มีด้านบนกับด้านล่าง
อ่าทำบุญปิดทองเสร็จแล้ว
ด้านบนให้เลี้ยวซ้ายเข้าไปถึงพระอุโบสถ
เอ่อก็
ได้เลย หรืออยากจะจอดด้านล่างซื้อของกินของใช้ก่อนค่อยปิดทองฝังลูก
จ้าวันนี้ครอบครัวเรานะคะ คุณพ่อคุณแม่น้องพลอยน้องพันธุ์มาทำบุญนะคะ ที่วัดป่าอมรารามนะคะ อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีเนาะ โอ้คนเยอะแยะมากเลยพ่ออิ่มบุญอิ่มใจวัดเขาสวยมาก แล้วก็มีของขายเยอะแยะเลยนะคะ ซื้อเยอะแยะเลยนะคะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามช่องน้องพรน้องพันธุ์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ไว้เจอกันใหม่นะคะบ๊ายบายค่ะ พี่พายบ๊ายบายพี่พายบ๊ายบายครับ
มาต้องมาป่ากันมาอ่ะลุงอ่ะ อ่าต้องมาป่าก่อนร้อยหนึ่งบอกนะ อืม